ก็ทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ก็ตอนแรกๆทุกคนสิ หาเลาะป่าทุกคนนี่กำลังมาเฮาเฮาบ่ฮู้เฮาอย่างนะควัดมันควัดลึกเลยทุกคนเฮามา เสียงเฮาเฮามาทุกเสียง ทุกคน มันควัดเข้าไปลึกเลย ว่าบางเทื่อก็อาจจะเล่นไม่เล่นก็ อาจจะแนวอื่นนะทุกคนนะยังบ่ฮู้ว่ามันหยังนะทุกคน แต่ว่าตัวนี้เฮาสิขุดเบิ่งทุกคน อ่ะทุกคนบ่ได้มันทุกคนเลยมันเลิก แง่บังเลย ชุดมาแง่ทุกคนเลย ไป แดงไป <laughs> ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว อะไรเต็มนึงทุกคนเลย มาพอแล้วแล้วทุกคนมาพอแล้วแล้ว ขึ้นมานี่ทุกคน ขึ้นไม้ทุกขี้หมูทุกคนเลยหาเลวมันก่อน เสียงเล่อล่ำ อ่านว่าอ่านว่าแล่นใหญ่อยู่ทุกคน หาเลวมันก่อนทุกคนเลย หาเลวเห็นทุกคนเฮาก็สิขึ้นไปกก กกก็คือหาเลวมั้งนะทุกคนนะ เพราะว่า กกนี่เฮาขึ้นบ่ได้ทุกคนนะ หาขึ้นกกไกลเหลวมันก่อน ตอนนี้เฮาขึ้นหมดถึงต้นไม้ทุกคน แต่ว่าหาเหลวบ่เห็นทุกคนเลยแต่ว่า อ่าน้ำมันเข้าโกนนะทุกคนนะ แต่ว่ามันมีโกนทุกคน อ่าน้ำมันเข้าโกนโกนก็บ่ใหญ่ปานใดนะทุกคน แต่ว่านะ หาหาเหลวอยู่เทิงไม้ปลายมันบ่เห็นทุกคน ฮะทุกคนตอนนี้เขาสิลงลงไป สังเกตเบิ่งก่อนทุกคนว่าเฮาสิขึ้นเจาะได้หรือบ่นะทุกคนนะ เอ้ยทุกคนเอ้ยขึ้นบ่ได้แล้วเมยนี่ ไม้ลำนี้ทุกคน ขึ้นปุ๊เครื่อง ไม้ก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้ดอก ฮะเฮาก็สิไปหาเลาะต่อนะทุกคนบัดนี้ เอ้ยเอ้ย ทุกคนมาเอาได้แล้วแล้วทุกคนเลย โอ้ เอ้ยพอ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  เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ค่อยค้ำลงแรกนะทุกคนเลย เอาก็ได้ นกอยู่ตัวนึงแล้วก็แล่นตัวนึงทุกคนเลย แล่นให้มาเอาครบเอานะทุกคนเลย อันนี้เราสิเดินทางกลับที่พักทุกคนเลย มารอบนี้นี่เราลืม เครื่องอุปกรณ์ทุกคนเลย เราลืมมันดอกแก๊บ ยังยังดอกแก๊บน้อยนึงบางเทื่อก็เอาอาจจะกลับไว้ก็มีนะ ถ้ามีคนเข้ามาป่านี่เฮานี่เฮาก็สิ ขอน้ำเขาเจ้าถ้าเขาเฮือนะถ้าเขามีเฮือแล้วก็เฮาก็สิเดินทางกลับไว้หมด เพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องอุปกรณ์ ฮะเดินทางกลับที่พักทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดที่พักบ่อนถ้ำมาอยู่นะทุกคนนะ นี่เราก็สิดังไฟนะทุกคน โอ้ไฟเฮายังอยู่ทุกคน ยังบ่ทันมอด เพราะว่าเฮาไปบ่เฮิงปานใด อืมสรุปผลงานทุกคน เออ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ <coughs> เฮาก็ตัดสินใจแล้วแล้วนะทุกคนนะ เครื่องอุปกรณ์เฮามันบ่ครบทุกคนเลยยังเหลือดอกแก๊ปสองดอกแต่ว่าเฮาก็สิการเลาะมื้อกลางคืนเลยนะ เพราะว่าเมื่อกลางคืนนี่มันอากาศมันเย็นทุกคนเลยหมาก็มันยังบ่เมยปานใด แต่มาการบางเทื่อก็เพาะการเห็นเมื่อนำทางทุกคนเลยบางเทื่อก็ ติดตามมากันนะทุกคนว่ามันสิพอยังเมื่อนำทางนะทุกคนนะ ไปทุกคนเดินทาง อ่ะทุกคนเตรียมเครื่องอุปกรณ์เรียบร้อยเดินทาง เมื่อกลางคืนเลยทุกคนเลย อากาศเมื่อนำทาง บางเทื่ออาจจะพอเนื้อน้ำ พอเห็นพอเมื่อนำทางนะทุกคนนะ ไปเดินทางทุกคน อ่าทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านแล้วทุกคนมาฮอดแต่เมื่อคืนนี้ทุกคนเลยลืม ลืมได้ชูพี่น้องเบิ่ง <laughs> ตอนนี้กำลังอ่า แกงแล่นทุกคนเลย แกงแล่นชื่อหวายทุกคนเลย นี่ทุกคน
เบิ่งเด้อเด้อถึงล้างถ้วยนะ
โอ้ แกงแล่นชื่อหวายนะทุกคนนะ รับรองว่าแซ่บๆทุกคน อัน อืม
เบิ่งเด้ออีก
เม่เม่เม่แกงทุกคนนะเม่เป็นคนแกง นี่ทุกคน แนวได้เฮากะ นี่ก็เล่นนะทุกคนนะเล่นนก อันนี้แกงหน่อไม้ทุกคนเลยแกงหน่อไม้ เอ้ยลาน้อย แข็งแรง เห็นว่า เจอหน้าแล้วบอกไม่แข็งแรง ฮะ เย็ดเว้ยจะไปรักด้วยไม่บอก ฮะ โอ้จะไปเยอะกองถึงไหน มันเสียได้เฮ้ยมันเสียได้มันเสียได้ตัวนะ เออ เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาปิ้ง เออไปปิ้งอ่าอันกินเด้อกินเด้อ อัน ไปช่วยหน้าไปตื่นแล้วไปช่วยหน้าไป เออช่วยหน้าไป เออหน้าอ่าแอนนั่น เอฟ ซี ดู แอน เอฟ ซี ดู ว้า เยอะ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  เออ เออ แอนพี่น้อง เอฟ ซี ดู โอ้ <laughs> หลานกระดือ อย่าบ่ายกอง เนาะแรงๆเนาะ <laughs> เอาเอาเอาเอ็ด
เออชูเฮ็ดก็ได้
ไฟไหม้ไฟไหม้ละไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ไปถึงว่าโชมลงไปไว้
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ อ่าทุกคน
แบ่งแล้วบ่
ตอนนี้ก็แกงแล่นก็ชุกเรียบร้อยทุกคนนี่ โอ้ ตัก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 
น้องชายเราจะไปป้อ
เอาเอา
โอ้ยเบิ่ง
เอาพี่แตงแรกเลย
ตกแล้วนี่โอ้ยแล้วเลย ฮะ ทำบุญมีมากตกที่ดินปะ ดา ลงตารางปะ
โอ
อาแม่โอ้ย
้
เอิงเบิ่งอีตาเขาถึงตักแกงมันมีเบิ่ง มันคุบอะไรได้อยู่ไอ้กอไฟ โอ้ย ไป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 
มันมีไปนะ
อ้าวจงเฮาตี้นี่ เฮานี่
มันมีไปนะ
แม่มันเด้แม่มันก็ขึ้นมากินนี่ล่ะเอ้า
โอ้ บนโลกได้
ไปไปลงตาราง
โอ้นะมามาทุกคน เก่งเล่นเก่งเล่นเชื่อวาย
ลงมากินที่ร้านคุณบอก
โอ
ไป้
หลานน้อยกับพ่อหลานน้อย
กินอยู่เจ้า
ฮะ
ไปไปไป
เข้า
มาเด้อกินข้าว เอามาทุกคน
ไปเดี๋ยวไปเลยนะ มาห้องหมอเพื่อ สมไข่ป่ะ
ได้พักอีตู้จะแงะเชื่อเสียเที่ยว
อืมคน
อย่างเขาจะอาบน้ำมัน มันมีอาบน้ำมันเหนียวกับโตมันกีตา เคยอาบของมันแล้วไม่ใช่
มันลงแต่คืนนี่ปะ
ยก ไม่เป็นเลย
ไม่นะไม่ใจรักอ่ะ ไม่ได้มา หืม
ฮะ นะเอ็ดมันยอกคอแล้ว บ่ อยู่เทิงแบบเนี้ยอย่าไปคุกไฟอยู่ไม่ยาก จ้าอยู่ มันไม่เอาเป็นเอาเอา แต่ยังเอางอกฟอน
มาหน่อย
ลืมมันเอากกหางมันปิ้งข้างลานพักแล้วคุณหูมือ
บ้ามเจอกันป้อน
วงมันแต่ละตัวมีแต่ขาดทั้งนั้น
เลวินจีน
มาดามถืออุ้ยเจ้าเลย
กลางน้ำแกงกับจุนะ ใส่จานว้าดิ แซ่บปะล่ะ
ลองจ้ามก็ได้ไหมบ้ามันกินมั้ย
จำละ ลานจำละ
อ่ะทำยัง
อ่ะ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  น้ำข้องก็อ่ะยากก็นะ เฮ้ยสองคำไม่ได้กิน จุเหรอ
อ่ะเห็นละ
เหรอ เดี๋ยวละแซ่บบ่
ไอ้ฉัน <laughs> ห้าม
อ่ะอืม
อีฉันนี่เจ็ด
เอ็ดจะกิน
อ้าว
มันเพชรนะโห เกิดเป็นเจอเอ็ดเอ็ดเพชรกันเจอไอ้
เอ็นโต อะไร อีจานเน็ตบ่ล่ะ
อ้าม
มันเน็ต เป็นไงนะหมดละ
ฮะ
กินแบบนี้แหละสบาย เนี่ยจ้า
โอ้
เออเออ
โอ้ กับตกปีนทำทับ
มามา น้าอายกินแล้วโอ้ยอายกินของพี่จัน
ให้เจ้า
อ่ะลงนี่น้ำอายค่ะ